เซลผมหน้ามาหนู มามา
ได้ปลายัง
ปอมอ ก็วิ่งวิ่ง
แม่อ้อมแฟมิลี่สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุพุ่น เมื่อนี้กับพ่อกันตอนค่ำๆเนาะค่ะสิมาสิดเบ็ด เพิ่นคืออยากกินปิ้งปลานิล ก็เลยสิมาสิลองเบิ่งว่าสิได้บ่เนาะค่ะอยู่หน้าเจ้าของค่ะ ไปเบิ่งเลยค่ะ พี่น้องเงือของเฮาก็เป็น แม่เป้งเนาะจ้ะ <laughs> สื่อน้ำข้นข้างบ้านเพิ่นไป
ตัวที่สองที่ผมซิดได้นะครับ
ผมซื้อว่าหยัง
ผมซื้อว่ากันครับ
<laughs>
โอ้ยเลือดออกเลยว่ะแม่ เลือดออก
เส เชื่ออะไรครับ
ตัวที่สามครับของผมแม่ยังบ่ได้จักตัวเลยครับ
โอ้ยเซียนกัน
ไปยัง
โอ้ลูกโอ้พี่น้องตีอีกแล้วตัวนึง
ปอหมอ มันบอก
ปลาเข็งไข่ ปลาหมอไอ้กันอู้อู้
ปอหมอ
อู้ได้เลยพี่น้องตัวนึงปลาเข็งปลาเข็ง ในที่สุดแม่อ้อมก็ได้ตัวหนึ่งคือไอ้กันไอ้กันได้สามตัวละ
เมื่อกี้เกือบได้แล้ว ได้แล้ว
ได้ไหมอีกแล้วจ้าพี่น้องตัวหนึ่ง ไอ้กันคนเก่ง
ชาลี
ใส่ใส่ปลายังให้เพื่อนเพิ่งดู
ปานี้นะชีบอเธอเอาขึ้นฟังแม่เอาขึ้นฟัง
เอายกขึ้นยกขึ้น โอเคโอเค
โอ้เป็นไงล่ะครับ
โอ้
คนโหดน่ะ พ่อแม่มันสิพ่อเหรอพ่อแม่ เนี่ยยังบ่พ่อมันวะ
ตัวนี้ไอ้กันได้เนาะจ้ะ โอ้โอ้โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อุ้ย
ของแม่ออก
สรุปว่าได้ปลาหาตัวเด้อจ้ะมื้อนี้ได้ปลานิลสองปลาเข็งสามจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามรับชมสุขุสุขคนเนาะค่ะกาฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่อ้อมแฟมิลี่เด้อค่ะขอบคุณค่ะ